ธีม AI กำลังมาและเหรียญ Tron จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นตามธีมนี้หรือไม่นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับถึงเรื่องของเหรียญ Tron หลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินหรือบางครั้งเราอาจจะเคยใช้ chain ที่ชื่อว่า TRC 20 TRC 20 นะครับเกิดขึ้นจาก chain ของ Tron เป็น chain ที่มีความรวดเร็วนะครับแล้วเป็น chain ของ Tron ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาดูเลยครับว่าวันนี้มีข่าวดีอะไรที่ส่งผลกระทบในเชิงบวกกับเหรียญ Tron และเหรียญ Tron นะครับยังคงมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีหรือไม่นะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ย Tron เนี่ยได้รับกระแสเชิงลบมาบ้างนะครับเลยทำให้ราคาเหรียญเนี่ยมีการปรับตัว drop ลงมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอนาคตของเหรียญ Tron ยังคงดีอยู่หรือไม่ วันนี้เรามาดูกันที่ประเด็นสำคัญประเด็นแรกกันเลยครับผม วันนี้นะครับจัสตินซันได้มีการโพสต์ลงไปบน X นะครับถึงว่าณปัจจุบันนะครับ Tron Network is about to experience an AI boom นะครับก็คือณปัจจุบันเลย Tron กำลังจะเข้าสู่ยุคบูมของ AI นั่นเองครับถามว่าณปัจจุบันเลยสำหรับจัสตินซันเนี่ยผู้ก่อตั้งนะครับ chain Tron แล้วก็เหรียญ Tron ขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งครับที่มีความสามารถนะเป็นคนเก่งเลยล่ะนะที่ได้สร้างตัวของเหรียญ Tron ขึ้นมา สำหรับจุดเด่นของ Tron ณ ปัจจุบันนะครับก็คือ 1 Tron เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า Ethereum แล้วเราอาจจะเคยได้ยินคุ้นหูกันนะครับหรือเคยใช้กันเลยสำหรับ chain TRC 20 ซึ่งเป็น chain หนึ่งนะครับที่ถูก list บนกระดานแอปเทรดหลาย ๆ แอปเลยที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับสำหรับ chain Tron มีความรวดเร็วนะครับมีค่าธรรมเนียมที่ถูก ฉะนั้นนะครับสำหรับ Tron เนี่ยก็เลยเป็นอีก chain หนึ่งที่ผู้คนมีให้ความสนใจกับ chain นี้กันพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวของ Tron ไม่ได้มีเพียงแค่ Justin Sun โพสต์บน X เท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นเพิ่มเติมนะครับสำหรับประเด็นสำคัญนี่นะนี่คือโพสต์ของเขานะครับที่โพสต์ในวันที่ 14 ก็คือวันนี้เลยนะฮะ สำหรับล่าสุดนะครับ chain Tron ได้มีการนำตัวเองนะครับเข้าไปเชื่อมโยงกับ GPT AI นะครับซึ่งจะใช้ระบบ Decentralized นะครับในการทำให้ Tron สามารถทำธุรกรรมการเงินผ่านระบบ AI ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีในรูปแบบที่เป็น chain Tron เนี่ยสามารถตรวจสอบธุรกรรม แล้วก็สามารถที่จะใช้ AI ในการทำธุรกรรมเรื่องนี้ได้โดยตรงเนี่ยความรวดเร็วเนี่ยครับแน่นอนครับมีความรวดเร็วที่สูง 2 ครับการตรวจเช็คที่มีความปลอดภัยที่สูงด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เหรียญ Tron เนี่ยถ้าหากว่าธีมของ AI มาเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือ chain Tron ก็จะได้รับความนิยมสูงมากยิ่งขึ้นนะครับจากเหตุการณ์นี้ ถ้าเราไปดูที่เหรียญ Tron ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ราคา 10 บาทนะถ้าเราไปดูที่ราคาของ US ดอลลาร์ก็อยู่ที่ 0.29 เหรียญ US ดอลลาร์นั่นเองครับ สิ่งที่เราจะต้องดูเลยนะสำหรับ chain Tron Tron เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขานะตอนนี้นะครับค่าธรรมเนียมโดยเฉลี่ยของเขานะอยู่ที่ 0.35 ดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกแทบจะไม่ได้เสียเลยด้วยซ้ำนะครับหรือ 1.22 TRX ในสำหรับค่าธรรมเนียมธุรกรรมโดยเฉลี่ย ในเรื่องของ transaction นะครับเป็น transaction ที่รวดเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะใช้ในด้านของ AI ด้วยเช่นกันเลยทำให้เหรียญ Tron เนี่ย มีผู้คนนะครับนิยมในการใช้เมื่อเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Ethereum อาจจะมี market cap หรือมี volume การซื้อขายที่เยอะกว่านะครับแต่เหรียญ Tron เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบแล้วมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า มีความรวดเร็วกว่าเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือความนิยมของผู้คนมีโอกาสที่จะถ่ายเทมาทาง chain ของ TRC 20 ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับ Tether นะครับ Tron ได้มีการเชื่อมโยงนะฮะ อย่างล่าสุดนะครับ Abu Dhabi Global Market นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการทางการเงินในฝั่งของตะวันออกกลางที่มีความนิยมและมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะฮะทีนี้ถามว่าอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับตรงนี้ก็คือ USDT นะครับได้ถูก list ให้เป็น stable coin ที่ตะวันออกกลางนะครับเชื่อมโยงกับ Abu Dhabi Global Market นะครับหรือ ADGM นั่นเองครับถามว่าประเด็นนี้เหรียญ Tron ได้รับอานิสงส์อะไรบ้างนะฮะสิ่งแรกเลยก็คือข้อเปรียบเทียบนะถ้าหากว่า USDT ได้รับการอนุมัตินะครับให้เป็น stable coin ที่สามารถใช้จ่ายกันในฟากของตะวันออกกลางได้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นประเด็นสำคัญเลยคือเวลา transaction การโอนเงินระหว่างจะโอนเงินนะครับผ่าน chain ของ Ethereum หรือโอนเงินผ่าน TRC20 ของ Tron เนี่ยผู้คนจะเลือกใช้อันไหนนะครับแน่นอนฮะถ้าค่าธรรมเนียมของ Tron ถูกกว่ามีความรวดเร็วกว่ามีโอกาสสูงครับที่ผู้คนจะเลือกใช้ Tron นั่นเองครับฉะนั้นสำหรับโปรแกรมนี้ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยทำให้ USDT ได้รับ volume Market Cap ที่สูงขึ้นด้วยในฝั่งของแถบตะวันออกกลางนะครับซึ่งเป็นแถบที่มีการขนส่งซื้อขายกันมี volume การซื้อขายที่เป็นปริมาณเม็ดเงินที่สูงอยู่แล้วนะครับในฝั่งของตะวันออกกลางและผู้คนเริ่มใช้ USDT เนี่ยเป็น stable coin แล้วเนี่ยก็จะทำให้ volume ของการแลกเปลี่ยนการซื้อขายในตะวันออกกลางเยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นณปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญ Tron เนี่ยมีการtransaction volume นะครับการซื้อขายต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับต่อวันเนาะแล้วก็ในต่อวันเนี่ยมี transaction การซื้อขายนะครับแลกเปลี่ยนกว่า 5 ล้าน transaction มีความรวดเร็วนะครับและ Tron เนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้คนนะครับสร้างแอปพลิเคชันบน chain Tron คล้ายๆ Ethereum เลยใช่ไหม Ethereum ผู้คนสามารถสร้างเหรียญสร้างแอปต่างๆนะครับบน chain ของ Ethereum ได้ Tron ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงพวก เกมนะครับอื่นๆอีกนะครับ Tron ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวของ Tron อันนี้นี่คือเว็บไซต์หลักของ Tron นะครับฉะนั้นสำหรับพี่เพื่อนๆนะครับใครที่กำลังเล่นเหรียญนี้อยู่ให้เราดูณราคาปัจจุบันเลยก่อนหน้านี้ Tron ได้มีการปรับตัวขึ้นไปถึง 0.44 เหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ตอนนี้นะครับมีการปรับตัวร่วงลงมาถึง 0.29 เหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งถามว่า ในปัจจุบันอาจจะมีข่าวลบในเรื่องของการถูกตรวจสอบนะครับก็เลยทำให้เหรียญ Tron ได้มีการเทลงมา แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าธีมของ AI มานะครับซึ่ง Tron เขาก็เป็นแนวหน้าในด้านของการใช้ AI กับคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะตอนนี้เนาะ ซึ่งประเด็นนี้แหละจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ถ้าราคาไม่ได้ลงไปต่ำกว่า 0.24 ผมมองว่าสำหรับเหรียญ Tron น่าสนใจนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับพี่เพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากเริ่มต้นเทรดหรืออยากเรียนรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีรวมถึงการเทรดทองคำสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และลุยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ